เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบขาล็อกของ โคมไฟดาวไลท์นะเวลาเราซื้อมาบางรุ่นมันให้มาแบบแพ็ครวมๆกันมาอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ใช่ช่างเลยก็อาจจะบอกหรือช่างบางคนอาจจะงงบอกอ่ะ เสียบตัวไหนวะ <laughs> ผมก็งงอ่ะทีนี้มาดูกัน คืออันเนี้ยมันจะใช้เสียบจากด้านในนะ เสียบจากด้านในเนี่ย แล้วก็แหย่เข้าไปในรูเห็นไหม ชิปเข้าไป ปึ๊บเนี่ยนะมันก็จะล็อกอยู่ละเพียงเราเวลาเสียบเข้าไปปึ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะล็อกอยู่กับ ฝ้านะอันนี้ตัวที่หนึ่ง ขาที่สอง เอาคว่ำลงนะ ปึ๊บเนี่ย ก็แหย่รูนี้ใช่ปะ ฟืบ ชิปเห็นไหม อันที่สาม นะเนี่ย นี่นะคว่ำลงนะ เสียบเข้าไป ชิป ทีนี้เราถึงค่อยใส่โคมเดี๋ยวดูโคมนิดนึง ถอยไปหน่อย โคมนี่คือใส่ที่หลัง พอเราใส่ไปในฝ้าปุ๊บใช่ไหมก็โคมตาม ปุ๊บ แล้วก็ ให้เห็นเลยแล้วหลอดคือสุดท้ายนะแล้วก็ใส่เข้าไป ปุ๊บเนี่ย นะ ก็เป็นอันจบทีนี้ถ้าเผื่อเวลาเราถอด maintenance ใช่ไหมเราก็ถอดเราก็เหมือนกัน ถอดหลอดไฟออกมาก่อน เสร็จแล้วก็ เอาโคมนี้มานะครับ สมมตินี่อยู่ในฝ้าใช่ไหมแล้วก็ล้วงมือเข้าไปในฝ้าปุ๊บแล้วก็ปลดล็อกพวกนี้ออกมา ล็อกพวกนี้ก็ปลดออกมาได้ก็ไม่ยากเห็นไหมเดี๋ยว ตามไปดูตอนที่ผมใส่นะตามมา เพื่อความปลอดภัยก็เบรกเกอร์ลงก่อน นี่วางไว้ เนื่องจากสายไฟเราตัดนะเดี๋ยวเราต้องต่อสายไฟใหม่ คีม นี่ คือถ้าใส่ก่อนแล้วดันเข้าไปเนี่ยมันก็จะ ลำบากหน่อยบางทีฝ้ามันจะพังไง ก็ ยัดเข้าไปก่อนดีกว่าปื๊ดเข้าไป แล้วก็ไปเสียบตัวล็อกข้างใน โอเค ได้ขาหนึ่งแล้วนี่ตัวที่สอง จับยัดเข้าไป คือจริงๆอุ้ย สองตัวละอยู่ละ ตัวที่สาม ปึ๊บ อยู่ละขอโคมไฟ กับหลอดไฟหน่อย ไปเข้าไป โอเคมาตามด้วยหลอดไฟ ชึบ แน่นหนานะไม่ร่วงแน่นอน มาเทสกัน นะครับก็เบรกเกอร์ขึ้น ปุ๊บ เปิดไฟปุ๊บ สว่างไสวนะครับ ก็เอาเท่านี้ก่อนได้เวลากลับบ้านแล้วครับ